การสร้างพุทธรูปหรือการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยอาจจะมีในตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว เพื่อเป็นตัวแทนขององค์พระศาสดาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สมัยพุทธกาลก็ไม่มีปรากฏแน่ชัดว่าทำหรือไม่ แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามนะว่า สร้างได้หรือไม่ แต่พระองค์ตรัสบอกชัดเลยว่า
อืม
ผู้ใดระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมพระสงฆ์
อืม อืม
นั่นเป็นการระลึกที่ยอดเยี่ยม
อืม
และพระองค์ก็กล่าวว่า อนุสติที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ พุทธานุสติ นี่
อืม
คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า
อืม
ดังนั้นการระลึกถึงก็เพียงแต่นึกเอา แล้วมันไม่มีภาพออกมาเห็น
ครับ
ดังนั้นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าที่มีฝีมือ ก็เลยเอาอะไรก็ได้มาทำเป็นรูปพระพุทธเจ้า
นะ
อาจจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่ก็ตาม
อ๋อครับ
นี่แหละคือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเครื่องที่ระลึก ว่า ระลึกถึงแล้ว มีอานิสงส์